กับพ้อกับพ่อใหญ่แต้มอีกคือเก่าครับ มื้อนี้พ่อใหญ่แต้มสิพาไปหาง โอ้ ไปหางเขาว่าไปยามเด้อพี่น้อง ไปยามครับ ไปยาม ที่ผมดักเขาไว้ ไปครับ ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่ เอ้า เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ นี่ ยามรอบแลงครับ รอบแลงพี่น้อง โอ้ หมดเจาะเลย หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย หมานไผหมานมันครับ หมานไผหมานมันครับ หนูนาแหลมครับ หนูนาแหลม ไปเบิ่งนำกันครับ อยู่ทางพุ้นอีกเจ็ดหลังครับ ไปครับ ตัวนี้บ่ถืกครับ เหยื่อยังสำบายดีครับนะครับ แต่ว่าผมสิเก็บครับ เพราะว่าผมสิดักอาทิตย์ละเทื่อครับพี่น้อง ไปครับ นี่ครับ รอยเพิ่น รอยเพิ่นขึ้นไปหั่น แล้วก็ลงไปหั่นครับ ไปหั่น นี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ รอยเพิ่นครับ นี่ครับ รอยเพิ่น แล้วก็ขึ้นไปโน่นหั่น ขึ้นไปโน่นหั่นครับ ผมใส่อยู่หั่นหลังนึง ไปเบิ่งครับ ว่าสิได้โตครับ นั่นครับ เห็นบ่ เป็นฮอยลงมา ขึ้นมานี่ครับ ขึ้นมานี่ เสร็จบ่ เอ้ย แสดงว่าเพิ่นบ่ทันมาครับ ไปครับ แล้วก็สิมีอยู่ทางพุ้นอีกครับ สายคันฮวดไปพุ้น แล้วก็มีอยู่หั่นหลังหนึ่ง แล้วก็อยู่พุ้นอีกสามหลังครับ ไปครับ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ครับ บ่หาก็บ่ได้กินครับ ลูกอีสานบ้านนาก็จั่งซี้แหละครับ นี่ครับ ฮอยเพิ่น ฮอยเพิ่นเป็นขาวๆ พี่น้อง ขึ้นมา นี่ครับ ผมใส่อยู่นี่หลังหนึ่ง บ่รู้ว่ามันสิติดบ่ ใส่ละ ใส่ละพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ ทรงคืออยู่เด้ครับ ทรงคืออยู่ ทรงคืออยู่ คือบ่ คือบ่ เออ ยังอยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง บ่ติดนี่ครับ เฮ้ย ฮอยเพิ่นมาแทะกินอยู่ แต่ว่าหงบ่ติดพี่น้อง แสดงว่าไอ้นี่ผมบ่ทำงานพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งหลังต่อไป มันก็มีถืกมีบ่ถืกนะพี่น้อง ผมสิคลิปยาวๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามครับ ติดตามผมครับ ว่าสิมีโตบ่ อีกบ่ไกลครับ ก็ฮอดแต่ละหลัง ฝากเป็นกำลังเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินคือเก่าครับพี่น้อง ผมสิมาใส่แนวนี้อีกอาทิตย์ละเทื่อครับ อาทิตย์ละเทื่อ อาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้ง เอ๊ะ พี่น้อง แถวนี้บ่ได้ใส่ครับ หลงหม่องพี่น้องพะนะ โอ้ นี่ครับ โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ พี่น้อง เป็นพี่น้อง อันนี้ครับ ตัวนี้บ่ทันได้สิ้นชีวายครับ ผมสิบ่ให้พี่น้องเบิ่งดอก เดี๋ยวเพิ่นสิลามาผม ผมสิบ่ให้พี่น้องเบิ่งครับ แต่ว่าบ่ทันอันนี้ครับ ครับ บ่เป็นหยังครับ หาอยู่หากินตามวัฏจักรของลูกชาวไร่ชาวนาครับ คันบ่หาก็บ่ได้กินพี่น้องเอ้ย คันหาจั่งค่อยได้กินครับ กะสิมีอยู่หั่นหลังหนึ่งครับ แล้วกะอยู่พุ้นอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ แม่นครับ แปดหลัง ประมาณนั้นครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวหนึ่ง ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยว ตัวนั้นมันสิทุลักทุเลแหน่จักหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่ามันมีหนามบักจับมาเกี่ยวข้องครับ ลอดหนามบักจับพี่น้อง ไปบ่ได้ ครับ ตัวนี้ถืกบ่ ถืก ถืกพี่น้อง ตัวนี้ นำมานะครับ สองแต้มนะครับ ถืกมันก็ถืก อยู่มันก็อยู่ เอ้ย ดีดอยู่เด้พี่น้อง ดีดอยู่ครับ แต่ว่าหลักถอนพี่น้อง เอ๊ะ ถอนทั้งหลักครับนี่ ถอนทั้งหลักแต่ว่าบ่อยู่ สงสัยครับ สงสัยมีมือดี เอาไปครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่เอากลับไป ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ โอ้ นี่ครับผมใส่นี่ มันแปนเลยครับพี่น้อง เดี๋ยว ก็ยังดีครับ เพิ่นบ่เอาแนวห้างผมไปนำ ก็บ่เป็นหยังครับ เพิ่นอยากกินก็ ถ้าเพิ่นอยากได้ก็ให้เพิ่นไปครับ บ่เป็นหยังพี่น้อง ไปเบิ่งอีกอันหนึ่งครับ อีกหลังสุดท้าย หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย นี่ก็ฮอยเพิ่นออกมาเล่นเด้อพี่น้อง นี่ ฮอยเพิ่นออกมาเล่นเด้อพี่น้อง นี่หั่นแล้วครับหลังหนึ่ง ไปครับ เบิ่งนำกันครับ ใส่เหยื่อหยังก็คอมเมนต์มาถามเด้อพี่น้องเด้อ ว่าผมใส่เหยื่อหยัง เดี๋ยวผมก็สิบอกอยู่ดอกครับ ว่าใส่เหยื่อหยัง ตัวนี้บ่ติดครับ สงสัยมันสิตื่นครับ ตื่นโต มันติดช่วงเที่ยงนะครับผม อันนี้ช่วงเที่ยง ผมมายามช่วงเที่ยงนี่ ตัวนี้ติดครับพี่น้อง นี่ครับ หางนกเป็ดก็ใส่นี่เด้อพี่น้อง ใส่นี่แหละครับหาง ถ้าผู้ใดอยากกิน หาอยู่หากิน ก็สรุปแล้วว่าได้สองหางพี่น้อง สองหางครับ แปดหลัง ใส่เบิดมื้อ ได้สี่โตครับพี่น้อง ได้สี่โตครับ สี่โต เพราะว่าช่วงเที่ยงผมมาได้อีกสองโตครับ นะ ผมก็ลงคลิป เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ฝากเป็นกำลังเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินครับ ครับผม สวัสดีครับ